สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังทรมานใจเพราะรักคุณ ในตอนนี้เขารักคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาเป็นใคร รักคุณคิดถึงคุณทำให้เขาทรมานใจ ในตอนนี้ เป็นใคร แกล้ง รักนี้เหมือนถูกแกล้ง เขารักคุณมาก แต่ก็เหมือน แล้วเขาเป็นคนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ หรือคุณเองชอบแกล้งชอบอำเขา พูดไม่ตรงกับใจอะ รัก คิดถึง ก็พูดว่าไม่รักไม่คิดถึง พูดไม่ตรงกับใจ ทำให้เขากำลังทรมานใจ ในตอนนี้ รักคุณมาก คิดถึงคุณมาก ทำเป็นไม่คิดถึงไม่รัก ไม่สนใจคุณ แต่เขาทรมานใจมากๆ หรืออีกอย่างไพ่บอกว่า แกล้งอะ รักเหมือนถูกแกล้ง เขารักคุณ คุณรักเขา หรือเขารักคุณ แต่ก็เหมือนถูกแกล้ง ไม่ทำให้ไม่สมหวัง มีเหตุต้องขัดขวาง แต่แล้วแต่ละคนละท่านที่พบเจอ อยู่ใน คิดถึง เขาคิดถึงคุณมาก เนี่ย ย้ำซ้ำน่ะ ที่หัวข้อว่าเขากำลังทรมาน ทรมานใจเพราะรักคุณมาก คิดถึงคุณมาก หรือคุณเองก็คิดถึงเขา รักเขา แต่รักนี้เหมือนถูกแกล้ง ยังไม่สมหวัง หรือเป็นพลังงานที่คุณก็รักเขาคิดถึงเขาเหมือนกัน เป็นคู่กัน แต่ก็อยู่ไกลอยู่ห่างระยะทาง หรือคุณกับเขามีความแตกต่างกัน หรือมีสิ่งขวางกันกั้นขวางอะ เหมือนถูกแกล้ง รัก คุณรักเขา เขารักคุณ แล้วก็ทรมานใจ รักที่นิ่งๆ หรืออยู่ในใจ อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกล หรืออยู่ไกลกัน แต่มี มีสิ่งขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาไว้ คุณอยู่ในหัวใจเขาในตอนนี้ ความรู้สึกนึกคิด คิดถึงคุณ รักคุณ แต่ก็ไม่แสดงออก บางคนบางท่านไม่แสดงออกด้วยเหตุแต่ละคนละท่าน หรือด้วยเหตุที่อยู่ไกลอยู่ห่าง ด้วยเหตุมีความแตกต่าง สัมผัสที่เขิน หัวใจจะละลายแล้วในตอนนี้คิดถึงรัก รักที่นิ่งๆน่ะเป็นพลังงานที่บางคนบางท่านอยู่ไกลกันน่ะระยะทางไกลกันทำรักที่เหมือนถูกแกล้งต้องพลัดพรากต้องไกลห่าง แต่แค่คิดถึงก็หัวใจละลายแล้วนี่ก็คิดถึง แล้วคุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขาหรืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นรักเพิ่งพบเพิ่งรู้จักแต่ก็เหมือนเหมือนชอบแกล้งชอบอำอะ แต่ไม่ว่าพลังงานใดเป็นคนที่ คุณก็ทรมานใจเพราะรักเขาคิดถึงเขาเหมือนกัน เขาก็ทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณ แต่นิ่งๆรักที่มีสิ่งขัดขวางหรือรักที่อยู่ในใจไม่แสดงออก บอกไม่บอกให้รู้รู้สึกที่ดีๆเหมือนเหมือนกัน หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ แต่พันธนาการด้วยปัญหา คุณ หัวใจของเขาอะอยู่ในกำมือของคุณ ความรักต่างวัยตอนนี้อยู่ไกลอยู่ห่างแตกต่างกันแต่ก็อยู่ด้วยกันได้อะรู้สึกดีๆมีความสุขมาอยู่ใกล้กัน เขาคิดถึงคุณ ทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณในตอนนี้ ด้วยเหตุต้องไกลต้องห่างด้วยเหตุที่แตกต่าง หรือรักที่นิ่งๆอยู่ในใจ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล ส่องมองคุณอยู่อะตามส่องมอง นิ่งๆไม่แสดงออกแต่ก็อยู่ในใจนี่ก็คิดถึง เหมือนเป็นพลังงานเหมือนถูกแกล้งอะ แล้วคุณกับเขาแตกต่างกัน ก็อยู่ด้วยกันได้แล้วเป็นคนที่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณคุณก็ไม่แสดงออกเขาก็ไม่แสดงออกได้แอบส่องแอบมองกัน แล้วทรมานใจเพราะคิดถึงหรืออยากโทรหาส่งข้อความหาคิดถึงมากๆแต่ก็พูดไม่ตรงกับใจ พูดอีกแบบอีกอย่าง อยากโทรหาแต่ก็ไม่โทรส่งข้อความหาก็ไม่ส่ง คิดถึงมากรักมากก็ไม่บอกไม่แสดงออก เพราะมีพลังงานที่นิ่ง คุณก็ไม่รู้ว่าเขารักคิดถึงทรมานใจมาก เขาก็ไม่รู้ว่าคุณก็รักเขาคิดถึงเขา เหมือนไม่แสดงออกให้รู้แล้วอย่างไรจะทำอย่างไรเที่ยวเทศกาล เหมือน ท่องเที่ยวเทศกาลไปกับคุณ ในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเขาจะเดินทางมาหาติดต่อสื่อสารมาหาพูดคุยก็จะได้พบเจอกันด้วยระยะทางด้วยเหตุไกลห่างหรือด้วยความแตกต่างหรือที่ที่ไม่พูดคุยจะได้พูดคุย เนี่ย จะเดินทางท่องเที่ยวหรือคุณกับเขาพบเจอกัน ในการท่องเที่ยวเทศกาล แล้วทำให้เขาทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณด้วยระยะทางไกลห่าง ด้วยเหตุสิ่งขวางกั้น จากอย่างเข้าใจ ไกลห่าง น่ะ แค่เหมือนสัมผัสที่เขินน่ะ แค่คิดถึงก็หัวใจละลายแล้ว แล้วเขาหวังว่าคุณจะเข้าใจเขาที่ไกลที่ห่าง จากอย่างเข้าใจ และตัวเขาเองเข้าใจที่ไกลที่ห่างที่มีสิ่งขัดขัดขวาง เพราะ เพราะรักคุณ และเขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้ แต่ก็ไกลกันห่างกัน แค่รู้สึกเหมือนดีๆต่อกัน ไม่อยากไกลไม่อยากห่าง แต่ต้องไกลต้องห่าง แล้วก็เข้าใจ ที่ไกลที่ห่าง สรุป เฝ้ามอง ดูเขาเฝ้ามองคุณหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ ทรมานใจ เพราะรักคุณแล้วก็คิดถึงคุณมาก หรือคุณด้วยความแตกต่าง หรือเป็นคนที่คุณก็ไม่รู้นะ ว่ามีใครแอบส่องแอบมองแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ ไพ่ก็ย้ำซ้ำนะ แล้วเป็นคนที่คุณก็ทรมานใจเพราะคิดถึงเขารักเขาเหมือนกัน แต่ก็เหมือนไม่แสดงออกต่อกัน หรือบางคนบางท่านเขาอะคิดถึงคุณส่องมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ว่าเขารักคุณคิดถึงคุณ เพราะเขาไม่แสดงออกพูดไม่ตรงกับใจ รักชอบก็พูดอีกแบบอีกอย่าง หรือรักนี้ยังเหมือนถูกแกล้งอยู่ ควบคุม เขาจะยอมคุณนะ ไม่คนใดคนหนึ่งต้องยอม ยอมเสียสละแก้ไขฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา รักที่อึดอัดหรือมีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้นิ่งๆ คิดถึง มีคนที่เขากำลังทรมานใจเพราะรักคุณ คิดถึงคุณมากในตอนนี้ แล้วเรามาดูว่า เขาคิดถึงคุณส่องมองคุณเฝ้ามองคุณ ติดตามชีวิตคุณ แล้วคุณจากกันไกลกันห่างกัน เขาเข้าใจที่ไกลที่ห่าง คุณกับเขาแตกต่าง เขาจะทำอย่างไร บ้านทรายทอง เขาว่ารักนี้มีอุปสรรคขัดขวางนะ บ้านทรายทองอะ รักที่ยิ่งใหญ่ มั่นคง อดทน เพราะต้องอดทน แต่ในที่สุดก็สมหวังได้ บ้านทรายทอง รักที่มีความแตกต่างกัน อุปสรรคขัดขวางมากมายอะ ที่อยู่ในความรักนี้ ความรู้สึกเขา ซับซ้อน คบซ้อน ปัญหาซับซ้อน เขาไม่เข้าใจคุณ คุณไม่เข้าใจเขา ผลประโยชน์บังตา มีอุปสรรคขัดขวาง เขาจะทำอย่างไร ถ่านไฟเก่า แก้ไขอุปสรรคปัญหาเรื่องเก่าๆ คิดเรื่องเก่าๆ บุพเพสันนิวาส คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ เนี่ยเป็นบุพเพสันนิวาสเป็นคู่กัน ในที่สุดก็จะสมหวังจะได้อยู่ด้วยกัน เขารักคุณ ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณเพราะรักคุณ มีอุปสรรคขัดขวางระหว่างคุณกับเขา เป็นคู่กันแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกัน ไปต่อไม่ไหว ตอนนี้รักนี้ยังไปต่อไม่ได้ รักที่ต้องอดทน หรือถ้าไม่มีคุณชีวิตเขาไปต่อไม่ได้ ใบต่อมาก็มีข้อจำกัดอยู่ในตอนนี้ เพราะทำให้เขาทรมานใจอ่ะ เพราะรักคุณคิดถึงคุณ ด้วยเหตุที่ไกลที่ห่างหรือมีสิ่งขัดขวาง รักที่นิ่งๆ รักที่ได้แต่แอบส่องแอบมอง แอบคิดถึง แล้วเรามาดูพลังงานตัวเขา เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร จะทำอย่างไรอีก ตัวเขาเอง พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เป็นคู่กัน แต่ก็ยังอ่อนไหวกับชะตากรรม ความรู้สึกเขาว่าเขารักคุณนะ แต่ก็เป็นการเอาชนะกันอะ เขาไม่ยอมคุณ คุณไม่ยอมเขา ก็เหมือนถูกแกล้งอะ รักนี้เหมือนถูกแกล้งอะ พูดไม่ตรงกับใจ รักที่เอาชนะกัน ต้องพลัดพรากไกลห่าง แต่ก็เป็นคู่กันนะ รักที่อยู่ในศีลธรรมอันดี ทำไมผิดศีลผิดธรรม ได้เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ หรือไพ่จะบอกอีกอย่างด้วยเขาอะต้องลดทิฐิ ลดความคาดหวังกับชีวิตคู่ลงตรงกัน มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน เขาทรมานใจ รักคุณคิดถึงคุณ แล้วก็ทำเหมือนไม่รักไม่สนใจ เอาชนะคุณ คุณก็เอาชนะเขา ไม่ยอมกันน่ะ แล้วเขาจะทำอย่างไร ความรู้สึกเขาอีก พระยาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ดูเขาอึดอัดนะ ไม่รู้จะพูดจะบอกกับคุณอย่างไร จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ต้องการหาทางออกที่รวดเร็ว อึดอัด แต่ด้วยเขาเหมือน น่ะ เขาไม่รู้จะทำอย่างไร จะไปทางซ้ายทางขวา เขารักคุณ ทรมานใจ แต่ด้วยตัวเขาเองต้อง ต้องตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด มั่นคง มีสติเพื่อหาทางออก แต่ก็เป็นระยะชั่วคราว แล้วเขาก็มีทางออก ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม พญาพาลี พญา พญาสุครีพ อันนี้พพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ พญาสุครีพ ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาอยู่ตลอดเวลา มีความกระตือรือร้น รักที่รวดเร็ว ต้องพูดนะ ต้องพูดกัน พูดอ่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับคำพูด พูดไม่ตรงกับใจ แก้ไขอย่างไร เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม แล้วจะทำอย่างไร เป็นคู่กัน พระนางสุพรรณมัจฉา เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขนะ ความสงบ ความร่มเย็น ร่มรื่น นะ คุณรู้สึกดีๆกับเขา เขารู้สึกดีๆกับคุณ ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน ได้อยู่ด้วยกัน แล้วเขาจะดูแลคุณนะ การดูแลห่วงใยเอาใจใส่ แล้วเขาว่าคุณดูแลเอาใจใส่เขา แต่เป็นรักที่เข้าใจกันนะเนี่ย เป็นความรัก ความสุข ความสงบ ความร่มเย็น ถึงมีอุปสรรคปัญหาก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ เขาว่าคุณน่ะ เหมือน จิตใจดี ดูหล่อ ดูสวย ดูงามทั้งกายและใจ สรุปเขาจะทำอย่างไร พระพิฆเนศทรงหนู เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดี เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ความสุขความสมหวัง ไม่อยู่นิ่งเฉย หาทางออกได้อะ เพราะ พระพิฆเนศทรงหนู มีทางออก มีความอดทน ไม่อยู่นิ่ง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว เขาคิดพัฒนาตัวเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ได้เป็นคู่กัน แต่ก็ยังอ่อนไหวกับชะตากรรม แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ได้เป็นคู่ ได้อยู่ด้วยกัน เขาจะเอาชนะใจคุณ คุณคือคนที่ใช่ ที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุข แล้วเขาจะดูแลคุณนะ ดูแลห่วงใยเอาใจใส่คุณ แล้วเขาว่าคุณดูแลห่วงใยเอาใจใส่เขารัก คิดถึง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสิบแปด หมายเลขแปด หมายเลขสิบ หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่ง หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดปีละกา หรือไม่ก็เกิดราศีกรกฎ หรือเกิดเดือนกรกฎาคม ไพ่อยากบอกอะไรคุณ มีคนที่เขากำลังทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณมาก มากๆในตอนนี้ แต่รักยังมีอุปสรรคขัดขวาง แล้วเขาทำเป็นไม่รักไม่สนใจคุณ แล้วไพ่จะบอกอะไรคุณ อยากบอกว่า พระแม่นางกวัก คุณมีเสน่ห์นะ มีคนเรียกหาคุณ ทุกเป็นคนที่คุณก็เรียกหาเขา แต่รักนี้อยู่ที่คุณ คุณเลือกคุณตัดสินใจ พระแม่นางกวัก โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีคนหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ หรือความรักคุณไพ่บอกว่าคุณอะ ตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงนะ ถ้าว่าคุณรักใครอะมั่นคง ต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เป็นคนที่รัก รักคนยากแต่รักจริง ราชาโชค พระพิฆเนศอะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ รักที่ต้องพูดคุยกันนะ พูดคุยปรับความเข้าใจกัน เป็นความรักที่ลังเลที่ผ่านมาด้วยคุณลังเล แล้วก็อยู่ที่คุณตัดสินใจในความรักนี้จะเลือกจะไปในทิศทางใด คุณเอง จะเป็นอย่างไร พระแม่โพธิ์ศพ มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ หยิบยื่นรักดีๆให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณ แล้วคุณหยิบยื่นรักดีๆให้คนที่คุณรักจนคนอื่นอิจฉาเขาและคุณน่ะ พระ พระแม่โพธิ์ศพ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวดีๆ โชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามาในชีวิตคุณ แต่อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เขารักคุณด้วยความดีของคุณน่ะ ด้วยคุณน่ะ ว่าคุณจะเลือกจะตัดสินใจอย่างไร ดูที่พลังงานคุณดึงดูดเขาเข้ามา ไพ่จะบอกอะไรคุณอีกจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ พระแม่ธรณี นี่ก็หนักแน่นเด็ดเดี่ยวมั่นคง อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วคุณว่าความรักของคุณ ความรักคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ ต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน หรือคุณมั่นใจแล้ว คุณแน่ใจแล้วว่าเขา จะดูแลคุณได้ สร้างครอบครัวไปได้อะ อยู่ที่คุณ แต่รักคุณจะมั่นคง สรุป เทพสุข ความสุขนะ คุณจะพบเจอคนรัก ความรัก ความสุข ความสมหวัง แต่ไพ่บอกว่าให้ระวัง ระวังการลุ่มหลงใจตัวเอง เวลามีทุกข์ก็อย่าหลงทุกข์ เวลามีสุขก็อย่าหลงกับความสุข ความสุขความสมหวัง ลูกคุณกำลังอยู่ในห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก มีความรัก ความสุข ความสมหวัง หรือรักนี้ต้องพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน หรือรักโดยความลังเล ไม่แน่ใจ คาดหวังกับความรักไว้สูงไว้มาก ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องเพียบพร้อม เหมาะสมสำหรับคุณ หรือคุณว่าเขาเป็นคนเลือกอ่ะ คุณกับเขามีอะไรที่คล้ายๆกัน คิดความรู้สึกถึงมีความแตกต่างกัน เขากำลัง ทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณ จะพูดจะคุยบอกให้คุณรู้ เรียกหาคุณ หรือคุณเองก็เรียกหาเขา แล้วคุณจะได้รับโชคลาภนะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีคนหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ หยิบยื่นความรักที่ดีให้คุณ ทรัพย์สินเงินทอง ความที่เขาจะหยิบยื่นให้คุณได้ หรือไพ่ก็บอกว่าอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะ มีพระแม่ธรณีด้วยหนักแน่นมั่นคง และให้คุณหนักแน่น หรือเป็นคนหนักแน่นมั่นคงในความรัก คุณรักใคร เชื่อมั่นในความรัก ใช้เวลา แน่ใจมั่นใจ ว่าสามารถสร้างครอบครัวไปด้วยกัน รักที่พระแม่ธรณีคุณคุณจะเด็ดเดี่ยวอะในความรัก พบกับความมั่นคงความสุขความสมหวังดังที่คุณคิด เพราะใบสรุปมาก็คือเทพพระศุกร์ความสุขความอุดมสมบูรณ์ สมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขยี่สิบเก้าหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขหก หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือ วันศุกร์ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรหมายเลขอะไร มีคนที่เขากำลังทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณอะ ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจแล้วมีคนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณแล้วไพ่ก็บอกว่าพระแม่โพธิ์ศพอะพูดถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในตอนนี้หยิบยื่นรักดีๆให้คุณแล้วอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วเรามาดูว่า คนที่เขาทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณในตอนเนี้ย เขา ความรักเขาที่มีต่อคุณ บันทึกความรักที่อยู่ในหัวใจเขา รักคุณมาก มากแค่ไหนเรามาดูความคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณจะทำอย่างไร ห้าใบ คุณทำให้โลกของเขาสดใส คุณคือแสงสว่างของเขานะโลกของเขาสดใสเขาบอกว่า เขาต้องจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยเสียก่อนถึงจะมาหาคุณได้รักนี้ถึงจะสมหวังได้ เขาต้องจัดการอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาเรื่องราวของเขาหรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เพราะเขาทรมานใจมากในตอนนี้คิดถึงคุณคุณคือแสงสว่างแล้วอย่างไรอีก คุณคือแสงสว่างคุณทำให้โลกของเขาสดใส คุณจะช่วยเขาไหม คุณจะรับรักเขาไหม เขาบอกว่าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว เป็นคู่กันมานานแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติอดีตที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นคู่กันตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะได้เป็นคู่กันเขารักคุณอะคิดถึงคุณว่าคุณคือคู่ของเขา ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวางหนามเพียงไรก็จะได้เป็นเป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้เขาทรมานใจเขาว่าคุณจะช่วยเขาไหม จะแก้ไขปัญหาไปด้วยเขาไหมคุณจะรับรักเขาไหมอ่ะเขามีแต่คำถามอยู่ว่าคุณคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร อีกใบ กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้ให้คุณรู้แล้วกาลเวลาพิสูจน์ให้เขารู้เขารักคุณคิดถึงคุณมาก